สิ่งที่ตัวเองเป็นเนี่ยมันเป็นการผสมผสานกันระหว่าง สาม ตัว Head Heart แล้วก็ Hand ตัว Head นี่ก็คือว่าคุณต้องมี ความรู้แหละ ต้องมีมาตรฐาน ต้องมีทักษะ แต่ว่ามีแค่นั้นอย่างเดียว คิดอย่างเดียวไม่พอ มันต้องทำด้วยใจ แล้วสุดท้ายแล้วคิดอย่างเดียวแล้วมีใจอย่างเดียวก็ไม่พอ มันต้องลงมือทำปฏิบัติด้วย ธุรกิจโรงแรมเนี่ยจริงๆแล้วแม้กระทั่งก่อนโควิดเนี่ยค่ะก็มี disruption อยู่แล้ว คราวนี้โควิดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นคล้ายๆกับตัวกระตุ้นที่ทำให้สิ่งที่เราปรับตัวมาแล้วที่ระดับหนึ่งเนี่ยเราต้องมานั่งคิดโจทย์ใหม่ เพราะว่ามันอาจจะไม่เพียงพอ เราต้องพึ่งพารายได้ที่มาจากคนที่อยู่ภายในประเทศเท่านั้น แต่คนที่เดินทางภายในประเทศเนี่ยความต้องการไม่เหมือนกับคนที่เดินทางจากต่างประเทศ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงตรงนี้ ปัจจุบันนี้ถ้าเราจะพึ่งพารายได้ที่มาจากห้องอย่างเดียว ห้องพักอย่างเดียวเนี่ยก็คงไม่เพียงพอแน่นอน ก็ต้องไปหารายได้ที่มาจาก ที่ไม่ใช่ห้องพัก non room revenue ในเรื่องของกำไรไม่มีหรอกค่ะในปีที่ผ่านมาขาดทุนแน่ๆ แต่ว่าก็เป็นตัวที่ทำให้เราได้ปรับในเรื่องขององค์กรเราด้วย ปรับในเรื่องของทัศนคติ ปรับในเรื่องของกระบวนการในการทำงาน การสื่อสารเนี่ยโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญมากๆสำหรับผู้นำองค์กร แค่ผู้นำคิดอย่างเดียวว่ากลยุทธ์ในการทำธุรกิจเป็นยังไงเนี่ยก็คงไม่เพียงพอ เพราะว่าสิ่งที่จะทำให้สำเร็จได้คือคนในองค์กรเนี่ยต้องเข้าใจและต้องทำแบบนั้นด้วย พอยิ่งเป็นวิกฤตเนี่ยการสื่อสารยิ่งสำคัญมากไปกว่านั้นอีก ก็จะเน้นอยู่สามหลักด้วยกัน หลักแรกเลยก็คือว่าต้องชัดเจนก่อน ต้องเข้าใจก่อนว่าตอนนี้สถานการณ์ที่เราพบอยู่มันเป็นยังไง แล้วเรากำลังจะทำอะไร เรากำลังจะเดินหน้าไปอย่างไร หลักที่สองก็คือต้องจริงใจ ในบางครั้งเนี่ยในบางวิกฤตเนี่ยมันอาจจะมี ความยากลำบากว่ามันเป็นสิ่งที่น่ากลัวน่ากังวลมากๆ แต่เราก็ต้องจริงใจพอที่เราจะบอกกับคนที่เรากำลังจะนำเขาเดินไปข้างหน้าเนี่ยตรงๆ อีกอันหนึ่งก็คือต้องจูงใจ ต้องสามารถที่จะพูดและให้เขาเห็นภาพคล้อยตามไปด้วยกัน อีกอย่างหนึ่งที่คิดว่าเป็นอีก character หนึ่งของตัวเองก็คือว่าเราเป็นคนที่ใฝ่รู้ และเราก็พยายามที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆไปเรื่อยๆ แล้วอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้มีอัตตาโดยตรง เพราะว่าเป็นคนอาจจะไม่ฉลาด ไม่ไม่ได้เก่งเหมือนคนอื่นๆเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่เคยมีอะไรที่คิดว่ารู้หมดแล้วอะค่ะ พี่เป็นผู้บริหารในลักษณะที่ พี่ lead by example พี่จะไปอยู่ตรงข้างหน้าตรงกับพนักงานของพี่เสมอ อย่างผู้หญิงเนี่ยมันก็จะมีมายาคติใช่ไหมคะ มีมิสว่าผู้หญิงเนี่ยจะจู้จี้ขี้บ่น ผู้หญิงจะไม่กล้าตัดสินใจ คือถ้าถ้าถ้าความเชื่อทั่วๆไปว่าผู้หญิงจู้จี้ขี้บ่น เราก็ต้องพยายามมีสติให้ดีว่าเราพูดมากเกินไปแล้วนะ หรือว่าเราเราเราพูดซ้ำมากเกินไปแล้วนะ เรื่องบางเรื่องเนี่ยบางครั้งเราพูดสั้นๆแล้วพูดเน้นๆ แล้วพูดด้วยรอยยิ้มก็ได้ แต่จริงจังเนี่ยมันก็ได้ผลแล้ว หรือถ้าบอกว่าผู้หญิงมีความเชื่อว่าผู้หญิงไม่กล้าตัดสินใจ เราก็ทำการบ้านไปก่อนสิคะ เรามีข้อดีข้อเสียยังไงกับการที่เราจะตัดสินใจ พอไปถึงในห้องเราฟังข้อมูลจากคนรอบข้างปั๊บ เราสามารถจะตัดสินใจได้ตรงนั้นเลย เราก็จะเห็นเหมือนกันว่าผู้ชายบางคนก็ไม่ตัดสินใจ อาจจะไม่ใช่เพศอะค่ะ พี่ว่าคิดว่ามันเป็นในเรื่องของการเตรียมตัวมากกว่า เชื่อเช่นเดียวกันกับผู้หญิงหลายๆคนค่ะว่าการเป็นผู้หญิงก็ทำให้เราอาจจะมีโอกาสที่ต้องเจอความท้าทายมากกว่าอยู่แล้ว ถ้าจะกลับไปบอกตัวเองเมื่อ สามสิบ กว่าปีที่แล้วที่ขึ้นเป็นผู้บริหารใหม่ก็จะบอกว่าให้ยึดหลักสมดุลให้มากขึ้นนะคะ ชีวิตส่วนตัวชีวิตการทำงานหรือว่าชีวิตอะไรก็แล้วแต่เนี่ยความสมดุลเนี่ยสำคัญเหลือเกินสำคัญในมุมที่ว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเร่งเกินไป นะคะ เพราะตอนที่เราเด็กเนี่ยเราความที่เราต้องการที่จะ drive to achieve บางทีเราก้าวข้าม บริบทรอบๆข้างทำให้คนรอบๆข้างเนี่ยอาจจะอึดอัด ซึ่งถ้าเราสามารถจะกลับไปบอกตัวเองโค้ชตัวเองตอนนั้นได้ก็คือว่าไม่ต้องเร่งนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จังหวะด้วยบางครั้งเนี่ยอย่างตอนนี้วิกฤตโควิดเนี่ยทุกคนหยุดลงทุนหมดเลยสำหรับพี่ว่ามันไม่ถูกเรื่องบางเรื่องควรหยุดแต่เรื่องบางเรื่องต้องเดิน เพราะว่าเราก็ต้องมองในเรื่องของทิศในเรื่องของระยะยาว